สวัสดีค่ะ ปาลิดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ เรามาทำ random กัน random ในหัวข้อที่ว่า ความเงียบของเขาคือ อะไร ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับ เรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะ แต่ก็ไม่อยากจะให้เพื่อนคิดมากหรือว่า คิดว่ามันเป็นของเพื่อนๆแบบเต็มที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองฟังดูนะ อาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ถ้ารับฟังแล้วมันเป็นพลังงานที่ดี สามารถเอาไปปรับใช้ใน เส้นทางความรักของเพื่อนๆได้ก็จะยินดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วมันเครียด มันรู้สึกไม่ใช่ ปล่อยผ่านนะคะ วางใจแล้วก็ทำตามอย่างที่เรา คิดแล้วก็วางแผนไว้เนาะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แรนดอมในหัวข้อที่ว่าความเงียบของเขาคืออะไร หมายถึงอะไรนะ แล้วเขาคิดและรู้สึกกับเรายังไงในเวลานี้ ณ ตอนนี้ที่เขาเงียบไปอะนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาดูกันว่า ตอนนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะคะ The Temperance นะคะ Page of Pentacles นะคะ Page of Cups โอเค ใต้สำรับเป็น The Devil นะ สำหรับ ตอนนี้นะคะ ถามว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะ เหมือนเพื่อนๆน่ะกำลังพยายามทำความเข้าใจตัวเองอะ รักษาจิตใจ รักษาความสงบในหัวใจของตัวเองอยู่นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆนะจะรู้สึกคิดถึงใครมากๆ กังวลหรือมีความห่วงใยในใครมากๆนะ แต่เพื่อนๆพยายาม balance ตัวเองอยู่นะคะ ให้อยู่ในสภาวะที่ปกติสุขอะอืม ดูแลหัวใจ ดูแลร่างกาย ปรับสภาพ ปรับสมดุลในชีวิตนะคะ ให้มัน balance กันอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะ เพื่อนๆอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอาจจะมีโชคเข้ามานะคะ อาจจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆ อาจจะได้รับของขวัญ หรืออะไรแบบนี้ได้นะ แล้วก็หรือมีการ เ, เริ่มต้น หรือเราได้ลงทุนลงแรงไปกับการงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันได้ผลตอบแทนกลับมาในแบบที่เพื่อนๆอะคาดหวังไว้นะคะ แล้วในอนาคตอันใกล้ หรืออาจจะเป็นช่วงนี้ก็ว่าได้ หรือหลังจากนี้ไปนะคะ เพื่อนๆจะมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยในหัวใจ จะมีใครคนใดคนหนึ่งมามอบความรักความรู้สึกดีๆนะ การเอาใจใส่ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานแบบอายุน้อยกว่าเพื่อนๆได้ หรือถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่หรือมีอายุมากกว่า เขาก็จะมีมุมเด็กๆอ่ะ มุมน่ารักอ่ะ เออ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าพลังงานของเพื่อนๆเป็นแบบนี้เราก็ไปกันได้เลยนะคะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่า ตอนนี้นะ คนที่เพื่อนๆคิดถึง เขาเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกัน Page of Pentacle เหมือนกันนะคะ พลังงาน The Justice นะคะ Two of Wands อ่า โอเค ตัวเขาเองก็ไม่ต่างกับเพื่อนๆนะคะ ตัวเขาเองนะ ก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นช่วงนี้นะ เขาอาจจะได้มีการลงทุนลงแรงไปสำหรับงานบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาก็กำลังได้รับผลตอบแทน เก็บเกี่ยวผลตอบแทนนะนะคะ เออ กำลังจะเริ่มไปในทางที่ดีนะคะ คนคนนี้นะคะ มีพลังงานของราศีตุลได้นะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนชัดเจนนะคะ คิดยังไงพูดอย่างนั้นนะ เป็นคนที่ ใช้ความถูกต้อง ใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตก็ว่าได้ หรือช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะมีการยุ่งวุ่นวายอยู่กับเกี่ยวกับเอกสารนะ ที่มันเป็นทางราชการหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ คนคนนี้มีพลังงานที่อยู่ทางไกลนะ อยู่ห่างไกลกับเพื่อนๆนะ ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ ต่างประเทศต่างทวีปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวเขาเองนะยังคอยแอบมองเพื่อนๆอยู่ห่างๆนะคะ ไม่ว่าช่วงนี้จะมีการนิ่งเงียบไป หรือ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมีความห่างไกลกันนะ อยากบอกให้รู้ว่าตัวเขาเองนะ เขาก็มีพลังงานที่อยากจะกลับมานะคะ อยากจะกลับมาสื่อสารพูดคุย หรือเป็นช่วงระยะเวลาที่ต่างคนต่างรักษาเยียวยาหัวใจตัวเองก็ว่าได้นะคะ นี่คือพลังงานของเขานะอ่ะแล้วเรามาดูกันว่า แล้วการที่เขาเงียบเนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไง ที่เงียบนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไง มาดูกันนะคะว่าความเงียบของเขานะ เขาคิดและรู้สึกยังไง มันหมายความว่ายังไงนะคะ Knight of Cups Queen of Pentacles Five of Pentacles Eight of Pentacles อืมคนคนนี้ทำงานทำเงินจริงๆนะ และ Six of Swords นะคะ ขอขยายหน่อยนะคะ ขอขยาย Knight of Cups หน่อยนะอัศวินถ้วยนะคะ หมายถึงอะไรคะ หมายถึงอะไร ขอขยาย ขอขยายไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็อ่านทีเดียวเนาะ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้นะ เหมือนเขามีความคิดนะ หรืออาจจะอยากมีการติดต่อสื่อสารมาหาใครคนใดสักคนหนึ่งนะคะ คนที่เขามีความรู้สึกผูกพันมั่นคงชัดเจนนะ แล้วก็อยากจะที่จะสร้างครอบครัวหรือว่ามีความมั่นคงด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเลือกที่จะหันหลังให้นะคะ อาจที่อาจที่โอยเอาใหม่ <laughs> อาจจะเป็นคนที่เขาเคยหันหลังให้นะคะ หรือว่าเดินจากไปนะ เออ หรืออาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เหมือนเลือกที่จะ ไม่สนใจใยดีอะไรประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้วภายในหัวใจของเขานะคะ บอกเลยว่า เขาอะ มีความรู้สึกดีๆนะคะ กับใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง ในเรื่องของอารมณ์ก็ได้ อาชีพการงานก็ได้ ฐานะทางสังคมก็ได้ ในสิ่งที่เขาคิดนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้นะ เป็นเดอะซันสำหรับเขาเลยนะ อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุ อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่ออร่าหน้าตาดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ ตัวเขาเองอ่ะมีความรู้สึกดีๆให้ และมีความรู้สึกอยากที่จะสร้างความมั่นคงกับคนคนนี้ แต่เขาเลือกที่จะหันหลังแล้วก็ ถอยออกมาจากผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะ Five of Pentacles นะคะเขามันมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันเหมือนมีใครให้ใครรับไม่เท่าเทียมกันอะเหมือนอาจจะต้องมีการร้องขออยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะ แต่ว่าบอกไว้เลยว่า เขาตัวเขาอะต่อให้รู้สึกยังไงก็ช่างนะคะ เขาก็เลือกที่จะคล้ายๆเหมือนรอ รอคอยในช่วงเวลาหรือเขาเรียก แช่แข็งความสัมพันธ์อะคือยังไม่ตัดสินใจทำอะไรหรอกตอนนี้นะแต่ว่าดูดูอยู่ หรืออาจจะใช้เวลากับตรงนี้ค่อนข้างมากจนกลายเป็นว่าไม่ทำอะไรเลย ไม่มีการกระดิกกระเดี้ยเลย ไม่ได้ว่าขยับเขยื้อนนะคะ กระดิกกระเดี้ยเลยก็ว่าได้นะ นิ่งเงียบมากคนคนนี้นะคะ เลือกที่จะไปทำการทำงานสร้างเงิน ไปให้เวลากับการทำเงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้น เขาเจ็บปวดนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แต่เขาก็เชื่อว่า ลึกๆนะ เขาเชื่อว่าถ้าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาจะขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาเชื่อว่าเวลาเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบให้เขาได้ ทั้งๆที่ในใจเขาเองอ่ะ เขาก็รู้ว่าถ้าเขาทำแบบ แบบ ไม่ว่าเขาจะทำแบบไหนอ่ะ คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขาแน่นอน แต่เขาเลือกที่จะให้เวลากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะได้กลับมาพูดคุยสื่อสารทำความตกลงกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องชัดเจน หรือมองอีกมุมนึงนะคะ ถ้าคนคนนี้เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้ว มันคือความถูกต้องความชัดเจนนะ คุณจะไม่ได้หลบหลบซ่อนๆ หรือว่ามีความสงสัยอะไรในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยนะคะ แล้วพลังงานของ Hierophant นะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับเป็น ความรักที่ถูกต้อง เป็นความรักที่ ถูกกำหนดมาแล้ว มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พรหมลิขิต อ่า ขอโทษค่ะ เป็นพรหมลิขิตนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ ที่มี Hierophant ขึ้นมานี่นะ มันอาจจะกว่าจะได้ลงเอย หรือ complete ในความสัมพันธ์เนี้ย พวกคุณจะต้องพิสูจน์ความรัก ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กัน ค่อนข้าง หนักหน่อยนะคะ อาจจะมีบทพิสูจน์ค่อนข้างมาก หรือเรียกง่ายๆว่ากว่าจะได้ลงเอยกันนะ พวกคุณก็ต้อง พยายามกันค่อนข้างมากนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะ อืม ตอนนี้ก็ไปทำการทำงานหาเงินนะคะ ทำการทำงานหาเงินแต่ก็อยู่บนความเจ็บปวด อืม ถามอะไรต่อ อะไรนะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงใช่ไหม เออ เขา คิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ อ่ะ ถามต่อ ไพ่อยากบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ King of Swords นะคะ Nine of Wands Eight of Pentacles The Tower โอเค มาใหม่ King of Wands King อะไรนักหนาคะ Judgment ขึ้นใต้สำรับ โอเคนะคะไพ่อยากบอกว่ายังไงรู้ไหมไพ่อยากจะบอกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนนะ ในตัวคุณนะคะ อาจจะมีความชัดเจนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะสู้จนถึงที่สุดนะคะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณเองก็พยายามหันเหความรู้สึกไปที่การงานการเงินเหมือนกันนะคะ แล้วบอกเลยว่าหลังจากนี้ไปนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางทีนะคะ King of Wands คนคนนั้นที่พยายามทำงานที่มี passion ในการทำงานคนที่ทำงานเก่งนะคะ คนที่มองคุณอยู่ไกลๆนั่นแหละ เขาจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาจะต้องทำอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการและอะไรมันคือ โชคชะตาได้ขีดเขียนไว้แล้ว จริงๆอ่ะเขารู้นะ คือจุ๊มองจากหน้าไพ่เนี่ยจุ๊ว่าเขารู้นะคะว่าจริงๆอ่ะคุณคือคำตอบสำหรับเขาแหละ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองนะคะ พยายามที่จะไม่ยอมรับมากกว่านะ มันอยู่ที่เหมือนเหมือนอยู่ที่ใจเขาเลยนะ อ่ะแล้วหลังจากนี้ไปนะคะ หลังจากนี้ไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ ไม่ระบุนะ หลังจากนี้ไปนะคะ ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ จุ๊บขอสามใบ สรุปสามใบเลยนะคะไพ่ช่วยสรุปหน่อยนะ อืม Eight of Swords นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อืม Five of Cups นะคะ Ten of Pentacles ขยาย Five of Cups หน่อยค่ะ คุณจะออกมาทำไมคะเนี่ย อ๋ออ่ะจริงๆนะ ต่อให้ตัดสินใจ ต่อให้มีการตัดสินใจ ต่อให้มีการ หาคำ ตอบจากอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ความเจ็บปวดและความเสียอกเสียใจมันยังอยู่ตรงนั้นนะคะ กว่าจะเป็นตัวเขาเองนะ เขาก็อาจจะไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับ การทำงานทำเงินนะคะ อืม แล้วบอกเลยใต้สำรับขึ้น judgment อีกนะคะ ขอบอกเลยว่า ถึงเวลานะ เมื่อมันถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ตัวมันเองนะคะ อะไรก็ตามที่มันถูกกำหนดหรือได้ถูก ลิขิตไว้แล้วอะเออมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ใครยังไงแบบไหนจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนแน่นอนนะคะนี่คือผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามันยังไม่ถึงเวลานะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นไปก่อนนะรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะใส่ใจห่วงใยในความรู้สึกของตัวเองนะคะอย่า อย่าคิดมากอะ่ะเออปล่อยวางอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน Improvise Health นะคะ ว้าว กระเด็นกระดอน Don't stop นะคะ อืม และ Reconsider ใต้สำรับขึ้นเวทนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆใช่ไหมก็บอกว่าขอให้เพื่อนๆนะคะหันมาใส่ใจดูแลในสุขภาพกายสุขภาพใจทุกๆอย่างที่มันเป็นตัวเราเองนะคะแล้วก็ขออย่า หยุดในความเชื่อหรือว่าความศรัทธาในความรักความสัมพันธ์นะ reconsider ยังไงมันก็จะได้วนกลับมาเพื่อมา แก้ไข ใส่ใจดูแลกันและกันอยู่นะคะแต่ช่วงนี้นะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาขอให้เพื่อนๆรอกันก่อนนะคะแต่การรอคอยของเพื่อนๆจะต้องรออย่างมีความสุขนะบอกเลยนะคะใช้ชีวิตให้เป็นปกติสุขนะคะมีความรักตัวเองดูแลตัวเองให้ความรักกับคนรอบข้างมีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องการมันจะมาถึงเมื่อมันถึงเวลาที่ใช่ที่เหมาะสม นะคะสำหรับวันนี้นะปาลิดาพยากรณ์ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเหนื่อยนักก็พักหนักก็วางแล้วเสร็จแล้วเราก็ยังต้องไปต่อนะคะชีวิตยังคงต้องเดินต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะปาลิดาพยากรณ์ก็ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะที่มีคอมเมนต์มีกำลังใจเข้ามาบอกเลยว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเป็นพลังงานที่ดีมากๆฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อที่ช่องของเรานี้นะจะได้ พัฒนากันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ